สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเตรียมตัวการที่จะไปลง rank นะครับลง rank Grand นะครับซึ่งวันนี้มันก็จะ re-rank นะครับทุกคนนี่นะตอนแรกอะมันบอกวันที่ยี่สิบเจ็ดผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ skin ปืนหลาย skin เลยแล้วมันก็เหลี่ยมมาว่าเป็นวันที่สามสิบโอเคซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาซื้อ skin ปืนที่ผมยังไม่มีเนาะก็คือพวก skin ปืน เอ เค แต่ว่าไอ้ปืนพวกไอ้นี่ผมสุ่มมาแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะแล้ววันนี้ผมจะมาสุ่ม เอ เค แล้วก็สุ่ม skin ที่ยังไม่มี
กาด้วย มีป่ะมี
SCAR SCAR มีแล้วเนี่ยสิบชั่วโมงพี่เดี๋ยวว่าจะมาสุ่มสักกล่องหนึ่ง
ฟาร์มาร์ทไง
อืม FAMAS ก็จะเอามาแล้วก็พวกลูกซองนะครับทุกคนแล้วก็พวก เอส เอ็ม จี ที่ยังไม่มีแล้วก็ sniper นะครับซึ่ง sniper นี่ผมจะซื้อเป็นหลักเลยเพราะว่าผมเล่นเป็นสาย snipe เนาะในทีม
งั้นงั้นเราเอาหลักก่อน
<laughs> เอาหลักก่อน
เอาบาเลตก่อน
เอาว่าเลยก่อนนะได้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 
เออ
เอาแค่วันเดียวก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่เราเอามาแบบพอพอได้ขึ้นเฉยๆพอได้ช่วย
อ่าบา Barrett นะ อืมนี่นะทุกคน Barrett นะครับซึ่ง skin ไอ้นี้นะครับมันก็จะบวก damage มาอีกหนึ่งนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อสักกล่องนึงโอเคได้ Barrett ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอแล้วนะครับแค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็เราจะซื้อเป็นขานะครับขา skin
แสดงว่าถ้ามึงสุ่มมาอย่างเงี้ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงต้องขึ้นได้นะ
ก็ใช่ไง
ขึ้นได้เปล่า
เฮ้ยบัตรคูณสองไปสิบกว่าใบอะครับ <laughs> แล้ว season นี้มันขึ้นง่ายเด้อพี่ซื้อขึ้นง่ายกว่าเดิมด้วยแล้วก็ rank Grand เนี่ยมันต้องแบบว่า หนึ่งพัน คนนะมันเอา หนึ่งพัน คนนะตอนเนี้ย
มันจะมีแรงแกนหนึ่งพันสามร้อยแล้วก็หนึ่งร้อย
อืมประมาณนั้นละกันแล้วขึ้น Grand ได้ระดับไหนแล้วก็อ๋อนั่นแหละ
เอาหนึ่งพันพี่บอกเอาหนึ่งพันเป๊ะ
หนึ่งพันเป๊ะๆเฮ้ยกลัวจะเป็นที่หนึ่งอะดิ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จะเอาอันนี้เนาะไอเป็นคาพี่เห็นไหม
ๆเดี๋ยว
damage สอง
มันมีตารางให้ดูวะตอนอันดับอ่ะหรือมันมีแค่ร้อย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่ไม่เคยขึ้นว่ะโอเคพี่เดี๋ยวผมจะสุ่มโอ้ยไม่ได้คาเฮ้ยแต่ว่า
เห็น
skin นี้เฮ้ย damage เหรอกิน damage โอเคทุกคน
damage สองอ่ะ
โอ้ว้า FAMAS เอ้ย FAMAS นี่เรายังไม่ได้เนาะ FAMAS เราก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
เออ damage สองก็ได้อยู่นะ
โอเคแล้วเราก็สดส่งไปอีกโอ้โหอ่าใส่ใส่ไว้ก่อนโอเคปักโอ้ยไม่มาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมเติมไปสองพันเพชรนะครับอุ้ย ค่าโอเค
หลักๆเราเอาคาเออ
ออกแล้วออกแล้วแล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอามาก่อนอ่า เอ ดับเบิลยู ผมจะเป็น skin นี้แล้วกันนะครับนี่
เอดับเบิลยู
damage สอง
เออพูม่า
โอเคสุ่มไปครั้งแรกได้เลยโอ้ได้ได้จริงๆด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยขอหน่อยโอ้โหพี่เหมือนจะเกลือว่ะ
มันจะหลักๆมันจะได้แบบหลักๆอ่ะมันจะได้ตัวหลักอ่ะ ตัวรองๆมันไม่ค่อยได้
อืม โอ้โหพี่นี่ไงเจ็ดวันโอเคเจ็ดวัน
นี่ได้ได้เจ็ดวัน
<laughs> เจ็ดวันโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้อ่า sniper มาแล้วนะครับแล้วก็อ่าอันนี้เอาเป็น skin นี้ดีกว่าอัตรายิงสองนี่นะครับ sniper แล้วเราก็จะใส่เลยแล้วก็กดใส่เลยนะทุกคนโอเคซึ่งตอนนี้นะครับพวกอ่า เอ อาร์ นะครับตอนนี้ผมขาด เอ เค นะครับทุกคน เอ เค แล้วก็อ่าอันนี้ได้แล้วอ่าอันนี้เป็น damage เอาเป็น damage ดีกว่าโอเคแล้วก็ เอ เอ็น แล้วก็
เอ็นได้ใช้ด้วย
เอ เอ็น ก็อ่าถ้าเราได้ skin มาพี่แบบว่าไอ้ได้ได้ปืนมาพี่เข้าใจปะถ้าเราได้ปืนมาแล้วก็ได้เล่น
แบบไม่มีทางเลือกต้องได้ใช้
อ่าใช่ใช่แล้วก็อัคพี่อัคอันนี้มันลดราคาอยู่ผมก็จะซื้อไปนี่เลยนะครับนี่สิบสองกล่องเลยนี่เป็นไงแล้วผมก็จะใส่
สิบกล่องเลย สวย
skin อัคอันนี้ไปเลยนะทุกคนโอเคดูดิสิบสองกล่องไม่ได้ถาวรอะ โคตรงกเลยโอ้แล้วก็ skin ลูกซองนะครับ
ได้ถาม กระบอกมึงไป
ลูกซอง
เนี่ย มึงได้ห้ากระบอกเลยนะเว้ยไม่มีใครได้นะ
ฮะ เฮ้ย <laughs> ผมผมไม่อยากได้อย่างเงี้ย
ห้าหกกระบอกเลยนะเว้ยพี่ก็ได้มาแบบ
ผมไม่อยากได้อย่างนี้ ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้นี้มาโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ เอส เค เอส นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม จี อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็เป็น damage โอเคซึ่งเมื่อกี้นะครับผมไปสุ่ม shotgun มาด้วยแล้วผมก็จะได้ลูกซองนี้มาเฮ้ยเป็นไงแล้วก็ไออันนี้เราเป็นเอาอันนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ skin เราอันนี้ก็ได้อ่าอันไหนเรามีแล้วก็เอาใส่ก่อนแล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมขาด เอ เค โอเคเราพูดว่าขาด เอ เค ไม่รู้ว่ากี่รอบแล้ว
เฮมังกรขาว
ไม่ไม่เออใช่ใช่ใช่ เอ เค มังกรขาวดีที่สุดแล้วมั้ง
อืมดีสุดแล้วแต่ก็ไม่ดีเท่าเธอ
เย้ยเติ้ลดีสุด ไป โอเคได้สามวัน
สามวัน
มันดีนะพี่แบบว่ามันมีแค่กระบอกเดียวเลยดิ
เออมันไม่ให้สุ่มอันอื่น
<laughs> ยังไงสุ่มก็ได้อะแล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนขาดเป็น เอ เอ็น นะทุกคน เอ เอ็น เอ เอ็น อยู่ไหน เอ เอ็น โอเค เอ เอ็น เอ เอ็น ซากุระนี่จะเป็น damage นะครับแต่ว่าผมชอบแบบลั่นมากกว่าผมก็จะเอานี่เลยแล้วกันโอเคได้มายี่สิบสี่ชั่วโมงเออพี่ผมสุ่มมาผมยังไม่ได้ถาวรเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห
ที่มึงเสียไปคือเก้าร้อยเพชรไป
เออมันยังไม่ได้อ่ะทุกคนดูดีการออกที่สุดยอด
เธอถาวรไหมเนี่ยหรือว่าจะไม่เอาเอาแค่นี้ก็พอ
ไม่เอาถาวรพี่มาถาวรพี่เอาแบบว่าถ้าได้ถาวรมาก็ดีโอเคนี่ได้เจ็ดวันโอเคทุกคนตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่าผมขาดปืนอะไรบ้างนะทุกคนตอนนี้ไอ เอ็ม สี่ มีแล้ว เอ เค มีแล้ว เอ็ม สิบสี่ มีแล้วสกามีกอซ่ามีฟาร์มาร์มี เอ็ก เอ็ม แปด มี เอ็น มีแล้วก็อัคมีนะครับแต่ฟาสฟอร์ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเอาแค่อันเดียวก็พอละแล้วก็เอ็ก
ดี
เค เอส นะครับ เอ็ก เค เอส ก็จะเป็นอันนี้แล้วก็อ่า เอส วีดีผมผมไม่ได้เล่นนะพี่ผมไม่เล่นอยู่แล้วพี่อันเนี้ยมันเป็นปืนที่นัดเดียวอ่ะถ้ามันไม่โดนหัวมันก็กากไปเลยจริงๆนะเจาะไอวอลก็ไม่เท่าไหร่แล้วก็
เอาไหมหรือว่าคิดว่าไม่เล่น
Woodpecker นี้ก็ซื้อมาแล้ว <laughs> ซื้อมานานแล้วด้วยแล้วก็ปืนใหม่ยังไม่มี skin ตัวนี้ก็ไม่ไม่ค่อยจะได้เล่นไว้พี่ตัวนี้แล้วก็อันนี้ก็นี่อันนี้น่าจะได้เล่นอ่ะเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยผมก็เลยซื้อมาเป็นสิบสามวันแล้วก็ปืนนี้ไม่มี skin เพราะไม่เล่นอยู่แล้วโคตรกากเฮ้ย ยู เอ็ม พี โอ้ทุกคนตอนนี้ผมก็จะสุ่ม ยู เอ็ม พี นะครับ ยู เอ็ม พี นี่ก็เป็นปืนที่ดีนะบอกเลย
ไม่ดีไม่ดีไอ้นี่มันยิงคนมันใช้ยิงคนไม่ดีเลย
เฮ้ยจะมาเจิตใจดีอะไรขนาดนี้นี่ได้แล้ว ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ได้แล้วนะครับแล้วก็อ่าอันนี้ได้แล้วแล้วก็ไอ้นี้ก็ได้แล้วเป็นเก้าวันเออเอา skin อันไหนดีเฮ้ยเดี๋ยว skin นี้ดีกว่าลั่นสองโอเคเอาเป็นลั่นสองดีกว่านะครับแล้วก็อ่าฟีกระสุนผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับทอมสันทอมสันก็
คิดเนี่ย
เออคิดมาคิดไม่ได้เล่นว่ะพี่ไม่ได้เล่นก็ skin ไอ้พวกที่เราไม่ได้เล่นเราก็ไม่ต้องเปลืองก็ได้มั้งไอ้พวกเนี้ยยังไงมันก็เล่นแค่ต้นเกมอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ย
กระทะสกินกระทะ
จริงกระทะเออว่ะจำเป็นจำเป็นตรงไหนวะ <laughs> มีแล้วมีแล้ว skin กระทะนี่ไง
พกพกของพกด้วย
ของพกของพกพี่จะเอามาทำอะไรเยอะแยะวะของพกเนี่ยถ้าของพกที่ดีที่สุดผมว่าน่าจะเป็นอูซี่นะถ้าจะเอามาจริงๆอ่ะ
เออมีมันมีให้สุ่มอยู่นะเราลองไปดูดิ
อืมมีเหรอ
ใช่ป่าวะมีมีมี
มีเหรอไหนๆไปผมดูก่อน
มีมีหรือมีหรือเปล่าวะ
อ่าอูซี่อูซี่นี่ไงมีนี่เฮ้ย
นั่นไงนี่นี่ เออ
บวกระยะบวกนี้อ้าวเอาดิ
ระยะกับ magazine สักอันหนึ่งอ่ะ อ่ะ
ไอ้ใบนี้มันมาทำอะไรวะ
แลกได้แลกได้ตัวนี้แลก skin ถาวรได้
โอ้มาแลกแล้วมันใช้กี่อัน
ไม่รู้ต้องไปลองดูต้องลองเช็คดู
แลกในไหนอะ
นั่นแหละไอ้ขวาเนี่ยกิจกรรมอะ
อันนี้ใช่ปะ
แลกตรงนี้ก็ได้ปะ ไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ
กิจกรรมกิจกรรมไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อกิจกรรม
ตรงกิจกรรมเอน่ะเออ
โอเค
มันจะมีอยู่ล่างๆมั้ง มันเป็นของเก่าอะ มานานละ นั่นอันสุดท้ายเลย
อันสุดท้ายนะ
mini Uzi เออ
อ๋อนี่ไงเอาไปยี่สิบสี่ชั่วโมงพอ
นี่นี่นี่ นี่มึงแลกได้แล้วเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็น่าจะมี skin ครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดูดิโอ้โหพี่เป็นไง skin น่ะรหัสผมอ่ะเป็นไง skin วันทั้งนั้
ขาย
น <laughs> เออ
ขายตอนนี้ ขายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขายครับใครจะซื้อรหัสนี้ครับ
ถ้าหลังยี่สิบสี่ชั่วโมงขายไม่ได้
<laughs> ไม่ขายทำไมล่ะเอาให้มันสุดๆไปเนาะทอมสันเอาทอมสันกับคิดแล้วก็พีกระสุนเนาะเอาให้สุดไปเลยเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะซื้อเป็นทอมสันนะครับทอมสันอ่าทอมสันก็คืออันนี้เลยทอมสันอันนี้บวกระยะนะครับแล้วก็บวกเจาะเกาะนะครับแต่ว่าผมไม่เอาอยู่แล้ว
ต้องขายตอนนี้ แล้วไอ้นั่นล่ะไอ้เหลืองเหลืองอะ
ไอ้เรื่องเหลืองนี่เรื่องเหลืองนี่บวกระยะพี่เพราะว่านี่น่าจะดีสุดเพราะว่ามันบวกอัตราการยิงนี่ไง
ระยะวะ อ่า
โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ไอ ดับเบิลยู นี่คืออะไรอัตราอัตราลั่นไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ได้ยิงรัวโอเคได้สามวันเฮ้ยได้เลยเลยแล้วก็อ่าคิสเปอร์วีนี่ผมจะพูดว่าคิสเปอร์วีครับ
เออได้ สามวัน
<laughs> ดินดินดินคนบอกว่าเวเวเตอร์เดวิน
ตัวไหนมันดีอ่ะมีสามวันอ่ะ
อ๋อไม่รู้อ่ะพี่อันนี้บวกระยะบวกระยะแล้วก็อันนี้อืมพี่ว่าไหนดีวะอันนี้ลดความเร็วการ reload แต่ว่าเพิ่มความแม่นยำแต่อันนี้มันบวก damage พี่แต่ลดความแม่นยำแล้วก็บวกระยะใช่ปะ
ไม่ติ๊กใส่ใส่
นี่
ของมึง
<laughs> เออนี่มันลดระยะดีกว่าผมว่าผมว่านี้น่าจะดีสุด
damage หนึ่งอ่ะเออ นี่ระยะอ่า
อืมอันนี้แหละอันนี้แหละโอเคเสร็จเรียบร้อยได้คิดแล้วต่อไปเราเหลืออะไรนะพี่พีกระสุนอ๋อพีกระสุนนี่ไงพีกระสุนพีกระสุนอันไหนดีที่สุดนะอัตราการยิงเอ้ยไหนมีอัตราการยิงอ่ะเน้นดีนี่ไงอัตราการยิงสอง damage
ชอบชอบแบบไหนเนี่ย
นี่ไงอัตราการยิงสอง damage เนี่ยพี่เพราะว่านี้ดีสุดอันนี้แหละ โอเคได้เลย
ตัวนี้แหละ
เฮ้ยได้ครบแล้ว
ออกง่ายจังวะ
ออกง่ายมากไอ้พวกไอ้พวกเนี้ย
เออออกง่าย
ไอ้พวกที่ไม่ใช่หลักอ่ะออกง่ายโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มี
ออกง่ายง่ายง่าย
skin ที่เราจะเอาไปเล่นแล้วนะครับ
มึงได้ทุกปืนแล้วออกง่ายหมดเลยอ่ะ
<laughs>
สุ่มครั้งเดียวเอง
เออได้ได้ได้หมดเลยนะแต่ว่าไม่ได้ถาวรนะ
ครั้งสองครั้ง <laughs>
<laughs> แม่งเอ
ไอวอลดิ้ไอวอลไอวอลตึงๆนะ
ย เฮ้ยนี่ไง
ไอวอลแบบเป็นวัน
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เผื่อได้ใช้หรือเปล่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปสุ่ม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ
เดี๋ยวเก้ามันมีตัวไหนบ้างวะ
มันจะมีไอ้บวก magazine นะพี่
เออ magazine นี่ดับ magazine หนึ่งกับ damage ดีป่ะตัวเนี้ย
เออวะ
หรือว่าจะดูตัวอื่นก่อนหรือว่า magazine สองมีไหม
เฮ้ยมันมี เอ้ย magazine สองมีพี่
เออ
magazine สองมีแต่ว่าผมว่าผมว่า
นี่นี่
magazine หนึ่งน่าจะดีนะ magazine หนึ่งแล้วก็บวก damage อะ
เออมันแรงขึ้นไง
เออแรงขึ้นเนาะเอานี่แหละอันนี้แหละไม่รู้ไหนดี เอาไม่เอานี้เอ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรตาการยิงไม่เอาเราจะเอาอันนี้ เฮ้ยได้ถาวร <laughs> ถาว
ไม่เอาบอกเมื่อกี้บอกยังบอกไม่เอาอยู่เลยเอาเอาคืนเขาเอาคืนเขาไป
ร อ่าเอาคืนเอาคืนเอาคืน
คืนเขาไป
เอาได้ถาวรเฉย
ได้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 ยี่สิบสี่ชั่วโมง
วัด ยังวะ
ไอ้เหี้ย
เอ้าสุ่มเล่นๆได้ถาวรเฉยเฮ้ย
เท่าไหร่วะเนี่ยคืออะไรวะ
อันนี้มันก็คืออัตราการยิงพี่แล้วก็ความแม่นยำเว้ยแต่ว่าอันนี้จะดีกว่า
ตายิง ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า
แต่ผมแต่ผมจะใช้นี่แหละอ่าตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันที่เรียกว่า
อืมหมดไปเลย
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับทุกคนแล้วก็พวก skin นี้ก็ไม่น่าจะได้เล่นนะแล้ว skin หน้าไม้น่าจะยังไม่มาขายนะครับโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับวันนี้เราก็จะมาเตรียมตัวนะครับเพื่อจะไปลง rank นะครับให้ถึง rank Diamond เอ้ยไม่ตกบุ๊กอะพี่แบบ Diamond เฮ้ยอะไรเงี้ยไม่มีอะ
กูคิดอยู่ว่ากูจะเล่นแกนมะม่วงเหมือนเดิมดีไหมหรือจะเอาแกนอะไรดี
กำลังคิดอยู่เหมือนกันใช่ไหม <laughs> โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ rank Grand นะครับไม่รู้ว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวก่อนจากไปดีกว่าเอาก่อนจากไปดีกว่าพี่ก่อนจากไปเรามาหาสุ่มอะไรกันดีกว่า
ไปแลกบัตรฟรีมาไง
เฮ้ย
แลกมายัง
นี่นะผมผมจะไปแลกบัตรแล้วเรามาสุ่มไอ้พวกนี้ปะเอ้ยเอาเลย
นี่นี่ เออเออนี่นี่นี่ เออเออไปแลกบัตรบัตรไอ้กิจกรรมอ่ะ
มา ยังไงเราก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรแล้วใช่ไหมพี่
แล้วเอ้ยมาแลกบัตรนี้ดิเราเอาบัตรปืนดิบัตรปืนเราจะเน้นปืนไง
นี่ไง นี่ไง เราเออเน็ตปืนเน็ตปืนเอ้ยไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้นี้เราย่อโอเคไม่น่าจะมีอะไรนะเดี๋ยวเราย่อ
เออเอาหมดเลยอ่ะ ประหยัดเพชรไงประหยัดเพชร มีมีท่าเต้นอ่ะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะชุดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
โอเค ไม่เอาอันนี้นะเอาแล้วนะพี่
อ่ะเติม skin ปืน
เปิด ไป เอ้ย
เอ้ยถามวันหนึ่งถามวันหนึ่ง
เฮ้ยดาวอนอ่ะ
วี เอสวี เอส
วี เอส เอ้ยไม่รู้ว่าวี
ใช่ใช่ใช่
เอส นี่ดินหรือเปล่า ปึ๊บอืมไม่มีถาวรแล้วไม่มีละอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเราเราสุ่มอีกสี่ครั้ง
ไม่มีไม่มี เหลืออีกสี่เหลืออีกสี่ใบ
เหลือสี่ใบอีกสี่ใบมาเดิม <laughs> อีกสี่ใบโอเค แล้วก็โอเคแล้วก็อีกแล้วก็เอ้ยเอ้ยโคตรเกลือเฮ้ยแต่ว่าเราได้ วี เอส ถาวรมานะเมื่อกี้
สรุปตอนนี้การสุ่มครั้งนี้เราก็ได้ปืนถาวรมาสองสองปืนอ่ะ
เออใช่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 เฮ้ยแต่ว่าเป็นปืนที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> เป็นปืนที่เราไม่ได้ใช้อ่ะโอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เออ แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อรักทุกคนนะครับ
ไปไปก่อนอะไร
จุ๊บจุ๊บ